อืม
เมื่อน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกถามพ่อนกแบบนี้
ค่ะ
แล้วคำตอบของพ่อนกคือโอ้โหทำให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยแหละ คือสุดยอดหัวคิดของผู้บริหารอ่ะ
อืม
ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงว่าคำถามของน้องอาอายแล้วก็คำตอบของพ่อนกคืออะไร เรามาขอพูดถึงงานก่อนนะครับงานวันที่
ค่ะ อือฮึ
2 ที่ 3 ธันวาคมคือวันนี้ วันที่ 2 คือวันนี้นะ
ค่ะ
ปกติจะมาเล่นที่จังหวัดเลย
ค่ะ จังหวัดเลยอืม
ปกติวันนี้จะมาเล่นที่จังหวัดเลย เราก็ตั้งใจ
ใช
จริง ๆว่าวันนี้จะต้องไปดูหน้าเวทีให้ได้
่
เราอยากจะไปดูน้องอาอาอยากไปดูความน่ารัก
อืม ค่ะ
อยากไปดูความสามารถ และอีกหนึ่งอย่างคืออยากไปดูเสียงวิหก
ค่ะ ใช
สมซาสมลือปันใด
่
เพราะว่า
อืม
คือฤดูกาลนี้มาตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลมันเป็นกระแสมาหมดเลยว่าเขาทำดีมาก
ค่ะ อือฮึ
ก่อนเปิดฤดูกาลทุกสื่อให้เขาเรียกว่าให้คำนิยามว่าเขาคือม้ามืดของหมอลำในฤดูกาลนี้
ใช่ ค่ะ
แล้วพอเขาเปิดฤดูกาลมาจนถึงวันนี้เขาก็ได้รับกระแสตอบรับดีมาก
อืม
คิวงานก็เยอะมากหลังจากที่เราอ่านคิวงานไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็เกือบเต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเดือนนี้อีกก็งานเยอะมาก แต่ทีนี้ก็คือยกเลิกนะวันนี้วันที่ 2 ธันวาคมกั่บวันที่3วันที่3ไม่รู้อยู่ไหนก็ยกเลิกเหมือนกันเห็นลงเนาะ2
ค่ะ อืมใช ค่ะ
3 ยกเลิก
ค่ะ อืม นี่แหละ
ไม่รู้ยังไงไอ้คำว่ายกเลิกนี่คือเลื่อนหรือเปล่า
ใช่ เราไม่ได้เขาไม่ได้ระบุใน
ไม่แน
detail ตรง่นั้น แต่เขาบอกแจ้งว่ายกเลิก ยกเลิกกับเลื่อนนะคือ แต่เราก็คือตั้งใจอะเนาะตั้งใจแอบเสียดายตั้งใจว่าจะไปชมจริง
แอบเสียดายนะ
ๆ ว่าหน้าเวทีฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะมาเล่นใกล้บ้านเราด้วย อืม
เราก็เคยบอกไว้หลายครั้งนั่นแหละบอกว่าถ้ามีโอกาส อีกหนึ่งวงที่เราอยากจะไปดูมากที่สุดก็คือหมอลำเสียงวิหก
ใช่
อยากไปดูความอลังการแล้วก็ความลงตัวของเขาที่
อือฮึ อือฮึ
พอมาถึงฤดูกาลที่ 4 เนี่ย เชื่อว่าเขาปรับทุกอย่างได้อย่างลงตัวแล้ว
ค่ะ
เขาวางบุคลากรพระเอกนางเอกเอยแดนเซอร์เอยอะไรเอยโชว์อะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าถูกตำแหน่งไว้หมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องด้วยว่า
ค่ะ
3 ฤดูกาลที่ผ่านมาคือประสบการณ์
อืม ค่ะ
ฤดูกาลนี้ก็คือเป็นที่กล่าวขานว่าที่สุดของที่สุด
ค่ะ
ไปแสดงที่ไหนก็ได้รับการตอบรับดีมาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละเราอุตส่าห์ว่าเราก็แอบดีใจว่าเราจะได้ไปดู แต่ก็แอบ เสียใจอยู่ว่าไม่ได้ไปดู แต่ก็ยังมีโอกาสถ้ามีโอกาสจะไปแน่นอนเพราะว่าวันนั้นมาวันที่2วันที่2มาที่ผาขาวจังหวัดเลยไม่ใช่วันที่ 28มาที่ผาขาวเราไม่ได้ไปเราคิดว่าเราจะไปวันที่ 2วันที่ 2ใกล้กว่า
ใช่ ค่ะ วันที่ 28 จังหวัดเลย ใช่ เพราะมันใกล้กว่าอืม
แต่พอถึงวันที่2ยกเลิกก็โอเคไม่เป็นไร
เอาละอืม
ก็คงได้มีโอกาสได้ดูอยู่ ถ้าได้ไปดูเราจะถ่ายคลิปหน้าเวที ถ่ายทั้งทุกอย่างทุกฉากแล้วก็ถ่ายโชว์ของอาอายถ่ายโชว์ของพ่อนกมาให้ FC แฟนคลับได้รับชมแน่นอน
ใช่ค่ะอืม
เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากดูเหมือนกัน แล้วก็อยากฟังรีวิวจากเราด้วย
ใช่อืม ใช่ค่ะ นี่แหละ
ยังไง แต่เห็นบอกว่าเวทีเขาอลังการอลังการ
อ่ะ นั่นแหละเรา
อยากไปดูจัง
ต้องรอต้องมีโอกาสแหละ ต้องมีโอกาสเรามาได้ใกล้
อีกหนึ่งคนที่อยากดูมากๆคือน้องแพรวธิดา
ๆแน่นอนค่ะ
อยากเห็นนางเอกแพรวธิดา
น้องแพรวธิดา
เนาะ
หลายๆคนพระเอกของ
จริง
เขาหล่อมากหลายๆคน โอ๊ตฉลองชัยอย่างเงี้ยหลายๆคน
อยากไปดูน้องดนด้วย
น้องนนทนดลใช่อีกหนึ่งท่าน
ก็คิดอยู่ว่าถ้าได้ไปวันนี้จริงๆตอนแรกเนาะก็เตรียมกระเช้าแล้วกระเช้าแบนจะไปหา
อืม ค่ะ
บอสนกกับบอสโน
ค่ะ ใช
หลังเว่ทีเราจะไปมอบมาลัยให้อาอายด้วย แต่ก็เอาไว้โอกาสหน้าละกันครับ
ค่ะ
เราจะหาโอกาสไปให้ได้เนาะ
อืมค่ะ
อ่ะเรามาฟัง moment หนึ่งนะครับ ที่เราไปเห็นคลิป แล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจทั้งคำถามและคำตอบ
อืม
คำถามคือน้องอายถามคำตอบคือพ่อนกตอบอ่ะ
ค่ะ อ่ะ
ฟังก่อนเราจะให้พี่ยาย่าวิเคราะห์
ค่ะได้ค่ะ
คำตอบ
อ่าฮะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเปิดคลิปจาก
พี่เปิ้ลพินเพชรค่ะป้าเปิ้ลนั่นเอ
พี่เปิ้ลพินเพชรนะครับขออนุญาตนะครับ
ง
ต้องทำงาน
สักครู่นะ
อืมฮึ
ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยนะครับ
เพราะว่าเราต้อง พาพี่ๆเราออกงานลูกเพราะว่าทุกคนมาทำงาน ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเลี้ยงชีพ เราก็จำเป็นต้องบางวันที่ไม่มีงานเจ้าภาพเราก็ต้องลงวิก เพื่อให้ทุกคนมีรายได้ได้น้อยได้มากก็ไม่เป็นไร แต่ขอแค่ ลูกนกอยู่รอด พ่อนกจะอยู่ยังไงก็อยู่ได้อยู่ง่ายๆแต่แหมลูกก็ดูสิดูไปเดี๋ยวต่อไปก็ได้ทำงานแทนพ่อ
อืม
อืม
โอเคครับ
นี่
มาพูดถึงคำถามอาอายก่อน
ค่ะ
อาอายถามว่าทำไมต้องมีงานวิกงานปิดวิก่
ใช
แล้วบอลนกตอบว่าไง
ตอบว่าถ้าเกิดมันไม่มีงานจ้างอ่ะเนาะก็ต้องไปลงปิดวิกนะเนาะเพราะว่าจะได้ให้แบบว่าพี่ๆในวงเนี่ยนกลูกนกเนี่ยลูกนกในวงของ
อือฮึ อืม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  อืมบุคลากรในวง
บุคลากรในวงเนี่ยได้มี
มีรายได้
รายได้ พ่อนกจะอยู่ยังไงก็ได้แต่ลูกนกต้องอิ่ม
อือฮึ
เนี่ย
นี่คือคำพูดของผู้บริหาร
ค่ะ
ถ้าเราเป็นหนึ่งในทีมงานของหมอลำเสียงวิหกจริง เราจะภาคภูมิใจมากที่
อือฮึ
เราได้หัวเรือที่ มีความคิดที่แบบว่าคิดถึงลูกน้องตลอดเวลา ตัวเองจะอยู่ยังไงก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่ลูกๆต้องอิ่มลูกๆต้องมีอยู่มีกินเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็คือถ้าวันไหนไม่มีงานจ้างที่เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เขาก็อยากจะมีงานปิดวิกแล้วก็อย่างอีกไลฟ์สดกลุ่มปิดอย่างนี้
อือฮึ ใช
เพื่อ่ที่จะเอามาเป็นเขาเรียกว่า
รายได้จุนเจือรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง
เอ อ อือฮึ เนาะ
ซึ่งบอสนกจะพูดตลอดว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนกเนี่ยยังไงก็ได้หมายถึงตัวบอสนกพงศกรยังไงก็ได้แต่ว่าลูกน้องนกอ่ะจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีครอบครัวเขาอีกอะไรเขาอีกเขาต้องมีเงินตลอดทำอย่างไรก็ได้ให้เขาต้องมีเงินตลอด
อือฮึ อืม อืม อืม
นกจะเป็นยังไงก็ได้นี่แหละ
ทีนี้พอบอสนกพูดอย่างนี้จบอาอายไปยังไงไหม
อืม
พ่อนกเก่งจังเลยแล้วมีกอดด้วยนะโอ้โห
อืมกอด
เนี่ยเห็นไหมอาก็ภูมิใจในตัวพ่อนะ
แล้ว ใช
อาอายก็ต้องดูไว้เหมือนบอสนกบอกว่าหนูก็ต้องดูไว้นะลูก
่ อ่า ใช
เผื่อ่วันหนึ่งหนูต้องมาทำงานแทนพ่อ
เขาใช้ว่าวันข้างหน้าเลยนะวันข้างหน้าเลยนะก็คือเขาเป็นลูกสาวแล้วน่ะ
วันข้างหน้า วันข้างหน้า อือฮึใช่
ก็คือแน่นอนแหละ100%ก็คืออนาคตน้องไอก็คือบอสน้อยนี่แหละ
อืม
เป็นบอสไอน้อยนี่แหละนี่แหละเป็นความเขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าสอนน้องอาอายไปในเขาเรียกว่าสอนไปในตัวสอนทีละนิดทีละหน่อยให้ดูพ่อเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกพ่อทำแบบนี้แบบนี้มันจะเกิดคำถามกับเด็กไปเองจะเกิด
อืม อืมฮึ ก็ ก็เหมือนคำที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเนี่ย
ค่ะ เนี่ย
สิ่งที่บอสนกทำทุกวันเนี้ยอาอายได้เรียนรู้ทุกทุกวันทุกย่างก้าวทุกการกระทำเนี่ยอาอายสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในอนาคตแล้วเชื่อว่าอาอายก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นการบริหารเอ่ยการแสดงหน้าเวทีเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืมอ่ะอีกสิบ
เขาได้เรียนรู้ไง
อ่ะอีก10 ปีอ่ะอีก10 ปีเป็นบอสน้อยๆอายุ 20 21อย่างเงี้ยน้องอาอายถูกไหม
อืม อืม ใช่ครับ อือฮึ
ตอนกว่าจะถึงตอนนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่คุณพ่อได้สั่งสมเนี่ยไปเยอะแล้วแหละเพราะตอนนี้คุณพ่อค่อยๆทีละนิดทีละนิดน้องมันจะเกิดคำถามขึ้นไปเองน้องอายน้องเขาจะเกิดคำถามกับน้องเขาเองว่า
อืม ครับ ครับ
ทำไมต้องแบบนี้คะคุณพ่อทำไมต้องแบบนี้คะเป็นเด็กอย่างที่บอสบาโจว่าเป็นเด็กที่ใฝ่รู้
อื ม ใช่
มันเขาจะไม่ค่อยมีคำถามมาเรื่อยๆอืม
อืม เด็กที่ฉลาดที่ใฝ่รู้เขาจะมีคำถามอย่างเงี้ย
ค่ะ
คำถามแล้วคำถามของน้องคือเป็นคำถามที่ ยังไงล่ะแบบ
ที่สรรสร้างอะสร้างสรรค์อ่ะอืม
เออที่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์แล้วคำตอบของพ่อพ่อสอนมาแบบนี้แล้วทำให้
อืม
น้องก็เก็บเอาตรงเนี้ยมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำสอนของเป็นคำสอนเป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้ไปด้วยในตัวอืม
ใช่ น้องก็จะจดจำแบบนี้แหละน้องก็จะจดจำแบบนี้แหละอ๋อพ่อทำแบบนี้เพราะเป็นแบบนี้นี่เองเพราะเป็นแบบนี้นี่เองไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราไปเขาจ้างเราทุกอันหรืออะไรเงี้ยมันจะมีคำตอบอยู่ในนั้นที่บอสนกได้สอนน้องก็จะจดจำไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม อืม อืมฮึ อืม
อืมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
นี่
moment ที่ดีเนาะ
นี่แหละความคิดของผู้บริหารน่ะผู้บริหารก็ต้องเอาองค์กรเอาส่วนรวมมาเป็นหลัก
อืม
ตัวเองจะยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเขาสร้างแบบว่ากระท่อมชาวนาน่ะเราเห็นแล้วเรายังอบอุ่นเลยเราชอบ
ค่ะ ใช่ ใช่
ที่เขาแบบ เขาอยู่แบบเนี้ยต่อให้วันหนึ่งในเขาอยู่ในแบบว่าฐานะผู้บริหารแล้วที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบว่าไม่ลืม
ค่ะ
ที่จะแบบว่าตัวเองเป็นชาวนาเป็นลูกชาวนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เขาเคยให้พูดในไลฟ์สดตลอดนะบอกว่านกนะมีทุกอย่างแล้วแหละถ้าในชีวิตนกนะแต่ว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ในแบบกระต๊อบกระท่อมปลายนาแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องมีไฟฟ้าใช้เป็นฟืนเป็นถ่านหมดเลยเพราะว่านกอาจจะไม่พยายามจะไม่ให้ตัวเองอ่ะลื
อือฮึ อืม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  อืม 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 อื
มว่าตนเองเกิดมาจากไหน
ม ครับ
พ่อแม่นกเป็นลูกชาวนาเคยอยู่กระท่อมแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เล็กแต่น้อย
อืมอืมอืม
ตอนนี้นกมั่งมีนกจะอยู่สุขสบายก็ได้แต่นกจะไม่พยายามจะไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองลืมรากเหง้าความเป็นคนอีสานของตัวเองลืมรากเหง้าของความเป็น
อืม
ชาวนาเนี่ย
ครับผมอืมเนอะ
นี่แหละเป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากค่ะที่คุณพ่อได้สอนคุณลูกไปในตัวซึ่งเป็นคำถามและคำตอบที่ดีมากๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
เราก็เลยนำเรื่องราวนี้มาเล่าสู่ต่อให้พี่ๆแม่ๆพ่อๆพี่น้อง FC นะได้ฟังกันเนาะ
ครับผม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ